มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Toyota Altis Smart Key นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินมาบริการถึงที่ไม่ผิดหวังนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ อ่าตัวเดิมตัวใหม่ที่เราโปรแกรมนะครับ นะครับ สังเกตไฟขึ้นนะครับกุญแจล็อกนะครับ ปลดล็อก unlock นะครับอาใส่กระเป๋าไว้อันหนึ่งตัวเดิมของลูกค้าครับ อ่าล็อก ปลดล็อกครับ อ่าเดี๋ยวให้ลุงถือไว้ก่อนเพราะนั้นจะลองลอง test start มันจะกวนกันให้ลุงขยับไปทางนี้นิดนึงครับ ไกลๆกันนิดนึงนะอันนี้เป็น keyless กลับมาก็ touch ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมของเราครับ นี่นะครับกุญแจอยู่ในกระเป๋านี้นะครับอ่าแกะ touch เลย เปิด ล้วงได้เลยนะครับ อ่ามาตัว test start ครับ เข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เหยียบเบรกกด engine start เรียบร้อย เป็นอันว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ
ขี่รถยนต์น่ะ นะคะ เราจะ
Toyota Altis เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ตามเบอร์สติกเกอร์รถนะครับ mobile เคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเอามาให้ลุงเลย ครับ ขอบคุณครับ